อ่านะครับ วันนี้เราก็จะมาต่อสองคลิปเลยนะครับ ก็จะมาเล่นเกมแพลตนะครับวันนี้
หน้าแรก
เดี๋ยวหาก่อน
หน้าจอหลักหนึ่งรายชื่อ
D P M. Drive sync. Hidden setting. I Q. Hot apps. Macrodroid. Mail. Malware. Map. Messenger. Micro. Milk. Mimo. P Cloud. Photo. Play. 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 Place. Hunt. Press. Pro. P. Pure. Quest. Quick D. Quiz time. Rad. Rappy tap. Rad.
นี่ครับแรดนะฮะ ผมก็จะเป็นแบบมอดนะครับ
บริการของ
Google Play.
ก็ต้องรอสักนิดนึงนะครับ มันจะตรวจสอบของผมไม่ได้ไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้นะครับ เป็นบัญชีแบบมอดนะครับ ไม่ได้ซื้อผ่าน Google Play นะครับ ซื้อฟรีนะครับ เพราะฉะนั้นผมผมจะต่างกว่า Google Play นิดหน่อยนะครับวิธีการนะครับ ตอนนี้ผมจะไปซื้อของมาก่อน
Help button. My character. Daily quest button. Rate button. Buy button. Level six X P seven hundred twenty. Buy button. Level six X P seven hundred twenty slash three thousand two hundred.
ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลหกแล้วนะครับ เข้ามาก็ไม่มีอะไรมากครับ ให้พิมพ์ชื่อ แล้วก็เลือกอาชีพเลือกอะไรไปนะครับ ก็ผมก็จะข้ามมาวิธีการเล่นเลยกันแล้วกันนะครับ ตอนนี้นะครับ
E H P three hundred fifty. Full. Status. Combat. Skill. Combat.
ถ้าจะต่อสู้นะครับให้เราไปที่ Combat นี่นะครับ
My character. Daily. Rate button. Buy button. A P nine. Sweep. two. one. This is not going to be easy. Asterisk.
แล้วก็ปัดไปนะครับ
Nobody will steal my homes.
เราจะเลือกเป็นอะไรก็ได้นะครับ
nine. A P six slash six. nine. Squeaks in the night.
เก้าคืออะไร
nine.
รับสารภาพในตอนกลางคืน
อ่า แล้วอันนี้นะครับ
Squeaks in the Accessibility volume sixty-five.
เจ็ดสิบ แปดสิบ
Tokens plus. Inventory unavailable. Tokens plus. X P plus. S P. Confront.
อ่า มันก็จะมีให้เลือกนะครับ ว่าต่อสู้ชนะแล้วเนี่ย เราต้องการอะไรนะครับ
Four. Tokens plus. X P. Four. To move to this level. The okay. Rat. Squeaks in the close. Inventory unavailable. To- Possible rewards. No. Yes.
อ่า เมื่อเราเลือกได้แล้วเราก็มันก็จะบอกว่า possible reward นะครับ
No. Possible rewards.
นี่นะครับ เราก็ตอบ
Start combat? Yes.
yes นะครับ
Rat.
นี่คราวนี้นะครับ เราก็ปัดไปหาคำว่า auto ได้เลยนะครับ
Aggressive. X fifteen, X eleven, A P one, L L button, end turn. I auto button, inventory, I auto button.
auto นะครับ
I.
อัตโนมัติ
อ่า มันก็จะต่อสู้ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ
Back.
อ่า ตอนนี้คือชนะแล้วนะครับ
Just one.
ถ้าเราตอนชนะแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นเสียงอย่างนี้นะครับ จากนั้นให้เราปัดไปหาเจ็ดวันนะครับ เปิดนะครับว่าคือเราได้อะไร
Advert. P clock. Finish. P clock.
อ่ะ
ที่ล็อก
พลิกล็อกนะครับ
Advert. Just one.
อ่ะถ้าเราไม่พอใจเราก็เปิดต่ออีกครับ
Just. Just. Advert. P clock. Finish. P clock.
เหมือนเดิม
Advert. Just. Just. Just three.
เจ็ดสาม
Just. Just. Ad. P clock. Finish.
ยังไม่ เปลี่ยน
You get skewer. Help button. You get skewer.
อ๋อ เจ็ดสามเป็น
คุณจะได้รับสเตะ
สเตะนะครับ เจ็ดสามเป็นสเตะนะครับ
Help button. Just four. Just three. Just four.
เจ็ดสี่นะครับ
Help button. You get spike knuckles.
อ่า นี่คือ
คุณจะได้รับข้อนิ้วแหลม
ข้อนิ้วแหลมนะครับ
Finish.
เสร็จแล้วก็กด finish ได้เลยนะครับ ถ้าเราพอใจแล้ว อ่า คราวนี้มันก็จะ
บริการของ
ทำการ
Google Play. Google Play Games.
ตรวจสอบ Google Play นะครับ ของทุกคนจะไม่ขึ้นอะไรนะครับ ของผมจะขึ้นเพราะผมใช้มอดนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ
Help button. My character. Daily quest button. Rate button. Buy button. Level six X.
เอ
ถ้าเราจะไปซื้อของนะ ครับให้เราไปที่
H P two hundred forty rad. Plus ten.
ขีด
one.
ศูนย์นาฬิกา
Status. Combat. Skills. Caravans. Options. Caravans.
คาราแวนนะครับ
Up. Caravans.
นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับ มันก็จะมีให้เลือกซื้อนะครับ
My character. Help button. Help. My character. Daily. Rate button. Buy button. Tokens two.
ปัดไปนะครับ
มากกว่ามากกว่ามาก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 กว่า
Caravan of firearms.
มากกว่า
Caravan of melee weapon.
มากกว่า มากกว่า
Anti-radiation caravan.
มากกว่า มาก
Tokens two hundred seventy.
มากกว่า
Real caravan. Tokens two hundred seventy-two thousand eighty-two.
สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันแปดสิบสองโทเค็น
อ่า นี่นะครับ อันนี้คือโทเค็น โทเค็นนี่เอาไว้ซื้อของในคาราวานนี่นะครับ แต่ถ้าเราโทเค็นหมดนะครับ ให้เราไปคาราวานอันแรกนะครับ
มากกว่า
Real caravan.
คาราวานจริงมาก
คาราวานจริงนะครับ คือเงินจริงนั่นเองนะครับ เข้าไปนะครับ คราวนี้ก็จะซื้อนะครับ
Mentos plus one A P two U S dollars. zero zero x ten. Buy.
อืม
เมนโดหนึ่ง เอ พี สองศูนย์ศูนย์ดอลลาร์สหรัฐ
X ten.
ดอลลาร์สห
อ่านี่นะครับ
มากกว่าซื้อ
มันก็จะเป็นเงิน ถ้าเกิดว่าติดตั้งใน Play Store มันจะบอกอยู่แล้วนะครับ ว่ากี่บาท ถ้าเราติดตั้งมอดมันจะบอกเป็นดอลลาร์นะฮะ
Pills plus two A P. Adrenaline plus pills. Mentos plus Peacock serve. Token serves to buy items.
เราก็ผมก็จะ ซื้อ
Bullets or suits one U S dollar. zero zero x nine thousand. Five.
ซื้อโทเค็นนะครับ
Loading.
Bat.
อ่า ซื้อนะครับ ตอนนี้
Wheel caravan. Token. P pocket sir. Token.
ซื้ออีกสักนิดนึง
Bat. Wheel token sir.
ผมก็จะสามารถกดซื้อได้เลยนะฮะ
Wheel token.
โดยไม่เสียตังค์นะครับ เพราะผมใช้มอด
Bat. Wheel token sir. Loading.
อ่า ก็ซื้อโทเค็น พอละนะครับ เราก็กด
Close. Inventory. Close.
close ไปนะครับ
มากกว่า
Caravan of medicine.
มากกว่า
Wheel caravan.
มากกว่า
Caravan of medicines.
คาราวานมากกว่าของยา
อ่า คาราวานที่สองคือ คาราวานของยานะครับ ก็เข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกยานะครับ
Rad cold plus twenty H P plus five rad value thirty. Buy.
แรกพบยี่สิบแรงม้า
five rad.
มูลค่า
thirty.
ซื้อ
อ่า ซื้อนะครับ แลกโค้กนะครับ
You have twelve. Rad Coke X one.
เราก็จะมันก็จะบอกว่าคุณมีสิบสองแลกโค้กนะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า
You have minus. More. Minus.
minus คือเพิ่มขึ้นนะครับ
More.
เอ้ย more นะครับ more คือเพิ่มขึ้น minus คือลดลง ผมก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่มขึ้นอีกสักเท่าไหร่ดี
Buy minus three hundred tokens.
ตอนนี้ซื้อสามร้อยโทเค็นแล้วนะครับ เพิ่มอีก
Buy minus one thousand five hundred tokens.
buy หนึ่งพันห้าร้อยโทเค็นนะฮะ
Yes.
yes นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราก็ซื้อแล้วนะครับ ถามว่าสิ่งที่เราจะซื้อมันอยู่ที่ไหนนะครับ ถ้าเป็น mod เนี่ย มันจะอยู่ที่ตัวเกมนะครับ มันจะเก็บ save ไว้นะครับ เป็นไฟล์ความคืบหน้าของเรานะครับ ถ้าใครอยากได้ mod เนี่ย เดี๋ยวคลิปหลังจะมาสอนลง mod นะ อ่า เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับออกไปนะครับ
ย้อนกลับ
หรือว่า close ก็ได้นะครับ
มากกว่า
Wheel caravan.
มากกว่า
Caravan of medicine.
มากกว่า
Anti-radiation caravan.
คาราวานป้องกันรังสีมาก
คาราวานป้องกันรังสีบ้างนะครับ คาราวานที่สามสี่นะฮะ คาราวานที่สี่อ่า โอเค
Serum minus twenty-five rad value one hundred ten. Five.
เซรุ่ม
Minus twenty-five rad.
มูลค่า
เซรั่มนะครับ
You have nine. Serum X one.
ผมมีสามเอ้ยเก้าอันแล้วนะครับ เซรั่ม
You minus. More.
ผมก็จะซื้อเพิ่มอีกนะครับ
Buy minus three thousand seven hundred forty tokens.
โอ้
ซื้อ สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบ โทเค็น
อ่ะ
Yes.
yes นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับออกมานะครับ
ย้อนกลับ มากกว่า
Caravan of medicines.
มากกว่า
Anti-radiation caravan.
มากกว่า
Caravan of bullets.
คาราวานมากกว่าของกระสุน
ต่อไปซื้อกระสุนบ้างนะครับ
five. fifty-six millimeter value two hundred minutes L V L five. five.
ห้า ห้าสิบหกมิลลิเมตรมูลค่าสองร้อยต่อเอมิอิสระ
L V L five.
ซื้อ
อ่า อันนี้คือ
five. nine millimeter. Cell. nine millimeters value one hundred twenty minutes L V L three.
ผมให้เลือกเป็นอาวุธอันแรกนะครับ
five.
เก้ามิลลิเมตรอะไรนี่นะครับ มันจะแรงนะฮะ
You have sixteen. You have minus. More.
ผมก็ผมมีสิบหกกระบอกแล้วนะครับ ผมก็จะเพิ่มนะ
By minus two thousand four hundred. More.
อันนี้จะแพงนะครับ โทเค็นจะต้องใช้เยอะ
By minus four thousand five hundred. Yes. No. Yes. Back.
โอเค เรียบร้อยนะครับ อ่ะ ก็ผมก็จะพาสำรวจเท่านี้นะครับ วิธีการซื้อก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ
ย้อนกลับ
ต่อไปผมจะพาไปเลือกอาวุธนะครับ ให้เราไปรับภารกิจก่อนนะครับ ให้ไปที่ Combat นะครับ
หน้าแรกมากมากกว่า
Caravan of medicines.
อ่ะ
มาก
Buy button. Rate button.
อ่ะ หรือว่านะครับ ถ้าใครไม่สะดวกที่จะไปหาคาราวานจริงนะครับ เข้าไปที่บายก็ได้นะครับ ไปที่บายแล้วเนี่ยมันจะมีให้ซื้อโทเค็นนะครับ เมนโทหรือว่าอะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับการเพิ่มของในเกมนะครับ แต่ไม่เกี่ยวกับพวกกระสุนนะพวกอะไรนี้นะครับ อ่ะ
Daily quest. My character. Help. Close.
อ่ะลดไปนะครับ
Back. Close that. Yes. No. Back. Help button.
อ่ะ เรากดย้อนกลับ
หน้า
Back. Close. Yes. No. Back.
อ่ะ โอเค เราก็ไปหาคำว่า combat นะครับ
Help. My. Daily. Rate button. Buy button. Token.
มากกว่ามากกว่ามากกว่า
Entire eight.
มากกว่า
Caravan of bullets.
มากมากกว่ามาก
Stat. Combat. Skills. Combat.
combat นะครับ
Two. Nobody will steal my hopes. Nine. Squeaks in the night. Two. Nobody will steal my hopes.
เอาเราจะไปต่อสู้อันที่สองบ้างนะครับ อันที่สอง
No.
แล้วก็แตะ
Tokens plus.
ตรงกลางหน้าจอนะครับ
X P plus.
สาม
อ่ะ มันก็จะมีภารกิจให้เลือกนะครับ ผมก็จะเลือกภารกิจ
Okay. Back.
ถ้าเลเวลเราไม่พร้อมก็จะตึ๊ดๆดีนะครับ
Tokens plus. X P plus. Possible rewards.
ถ้าได้มันก็จะตึ๊ดอย่างนี้นะฮะ
No. Yes.
เราก็ตอบ yes ไปเลยนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในการต่อสู้นะครับ ให้เราไปที่ inventory นะครับ
Dimensional Fist. Dimensional Fist. Dimensional Fist. Help button.
เอ
H. thirty-eight. Inventory. I auto button. Inventory.
อ่ะ นี่นะครับ
ขาคนคลัง
สินสินค้าคมคลังนะครับ แล้วให้ไปเลือก
Crowbar level three D. Jackknife levels. Items. Jackknife level six. Items.
เลือกเป็นไอเทมนะครับ
Fruit X fifteen plus five. Items. Weapons.
เอ้ยไม่ใช่
X fifteen A P one unavailable. X fifteen. Weapons. Item. Fruit X fifteen plus five. Stimul. Fruit. Items. Weapon. X fifteen A P one. Weapons. Item. Jackknife level six D six thirty minutes L V L one cost A P one.
แอคเอ
Crowbar level three. Club level five. nine millimeter. Spike. nine millimeter pistol level five D seventy dash one hundred nine millimeter X four hundred seventy-two B eleven.
ให้เลือกเป็น weapon นะครับ
ปืนพกเก้ามิลลิเมตรระดับห้าดอ
แล้วก็ให้เลือกเป็นปืนปืนพกเก้ามิลลิเมตรนะครับ
ไข่สิบเอ็ดทับ
โอเค เสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็
Spike knuckles level one D six. Inventory.
แล้วก็กดย้อนกลับเลยนะ อ๋อ แล้วก็กด auto เลยนะครับ
หน้าแรก
Button. Weapons. Items. Club level.
Spike. Invent. I auto button. Enter. I auto button.
แล้วก็กด M Auto เลยนะครับ
Enter. X four hundred seven. eleven slash twelve. X twelve A P. X fifteen A P. Weapons. Items. Club level. nine millimeter pistol level five D.
อ่าทำไม่ได้นะครับ
ย้อนกลับ
ให้เรากดย้อนกลับนะครับ มันจะย้อนกลับออกจากตัว Inventory นะครับ หรือว่าสินค้าคงคลังนะครับ หลังจากที่เราเลือกเป็นปืนพกแล้วเนี่ย ให้เราก็ย้อนกลับออกมานะครับ แล้วให้กดออโต้เลยนะฮะ
Dimension. Dimension fist. Dimension fist. Help.
เอ
H thirty-eight I M V.
ขีด
two A P. Music.
แปดแปดเจ็ดสิบห้า
Inventory.
เอ
Access.
เก้าสิบ
H P two thirty-eight I M V.
ขีด
Invent. I auto button.
นี่นะครับ มันก็จะเป็นการเลือกอาวุธใหม่นะครับ มันคือปืนนะฮะ อันนี้คือปืน เราก็ชนะง่ายนะครับ
แปดสิบห้า
อ่า หลังจากนั้นนะ ครับ
Just three. Just three. Just four. Just, just, just one.
ก็จะเปิดเจ็ตนะครับ เจ็ตหนึ่งก่อน
Advert. P club. Finish. You get knuckles.
คุณจะได้รับข้อนิ้ว
อ่ะ ฟินิชก็แล้วกันนะ แค่นี้แหละ
Finish.
พอละ ปึ๊บ
Rad.
อ่ะ ก็
การของ
Google Play. Google Play Games.
จะประมาณนี้นะครับ ส่วนลิงก์โหลดก็จะให้ไว้ใต้คลิปนะครับ
ภาพรวมงานลับ
Rad. Access.
แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบห้า เพิ่มเติม
Smart Recorder.
ก็ วันนี้ก็
Smart Recorder. Finish button.
ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ